น้องคุณทำอะไรอยู่คะ
สมอง
คุณกำลังทำไข่เค็ม
หั่นไข่เค็ม
หั่นไข่เค็ม
อยู่ครับ
จะเอา
อยู่
เอาไปใช้อะไรคะลูก
จะเอาไปใช้ทำเอิม
อาหาร
เอาไปทำอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอไม่รู้อบก็หั่นเอง
ถือมีดระวังนะคะลูก
ชิ้นใหญ่เกินไป
ผัดผักเราต้องใส่อะไรมั่งใครรู้มั่งคะ เอากระทะตั้ง
กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันไป
กระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไป
แล้วก็รอให้น้ำมันเดือด
น้ำมันร้อนใช่ไหมแล้วใส่
น้ำมันเดือด
มาทีละอัน
กระเทียม กาลิกเราต้องใช้ไหมกาลิก
โอ้ตัวนี้
ต้องใช้
อย่าอย่าเล็กเกิน
นี่ติดสองอัน
อย่าอย่าเล็กเกินไปนะลูก กาลิกเราต้องใช้ไหมคะ
ใช้
ใช้กาลิก น้องคุณต้องใช้กาลิกไหมลูก
ใช้
ใช้กาลิกเอาเยอะหรือเอาน้อยดี
เอาเยอะ
เอาน้อย
เอาเยอะดีคะหอมดี แล้วผัดผักวันนี้เราอยากจะใส่ขมิ้นไหม เราจะได้ไปเก็บขมิ้น
เอา
เอาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเก็บขมิ้นหน้าบ้านเนาะ
มือเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
อ่า
ทำไม่ไม่ชอบอ่ะ
ขมิ้นอบชอบกิน
แต่มันหอมนะลูก มันเป็นสมุนไพร อย่าหั่นแหลกมากค่ะ เดี๋ยวผัดแล้วมันเละหมดลูก น้อยน้อยเกินไปไหมไข่แดงวันนี้ หรือจะเอาเยอะกว่านี้
เอาเยอะ
เอาเยอะ
โอ้ย
หั่นเสร็จหมดแล้วใช่ไหม?